ศาสตร์
มีความสนใจในเรื่องของหุ่นละครเล็ก และก็ได้เรียนกับอาจารย์เนี่ย ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงครับแต่ตอนหลังพอได้เข้ามาอยู่ก็รู้สึกชอบแล้วครับ
พี่ขอฝากความหวังฝากอันนี้คือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมเป็นของเรานะเป็นของเราทุกๆคนยังไงคือนิเทศศาสตร์จบไปก็อาจจะไม่เชิดหุ่นอย่างเงี้ยนะคะแต่ถือว่าตรงนี้มันอยู่ในเลือดเลยนะ
ครับ ครับ
มันอยู่ในเลือดอยู่ในหนังอยู่ในเนื้อกระดูกของน้องเลยเนี่ย <laughs> ต่อไปนี่ก็คือสามารถที่จะเผยแพร่
ครับ
แล้วก็สอนให้กับรุ่นต่อๆไปฝากด้วยนะคะมีน้องท่านไหนที่เรียนเป็น
มีเทคนิคการแพทย์ครับ
ในเทคนิคการแพทย์
นี่เป็นบัณฑิตที่จบไปแล้ว
อ๋อเป็นรุ่นพี่
แล้วก็ทำงานแล้ว
เหรอคะ
แต่ที่นี่แปลกอย่างนะครับเด็กจบไปแล้วทำงานแล้วก็ยังมาแสดงอยู่ก็ถามเขาว่าทำไมถึงมาแสดงก็ว่าเขาชอบเขาอยากเล่นอย่างเงี้ยทั้งที่เขาไปอยู่ตามโรงพยาบาลเพื่อดูแลคนไข้ผู้ป่วยเนี่ยเขาก็ยังมาเล่นอยู่นะครับ
ว่า ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ นี่ไงเวลาคนไข้ป่วยเนี่ยก็จับหุ่นขึ้นมาเชิดพี่เชื่อว่าเขาน่าจะหาย
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
ค่ะเล่าความรู้สึกนิดนึงค่ะมาอยู่กับอาจารย์จอมอาจารย์จอมมีเสน่ห์ยังไงดึงดูดมาไม่ขาดหายเลย
ครับผมก็ อันดับแรกเลยนะครับก็เราเห็นการแสดงหุ่นคนซึ่งเป็นการแสดง
ค่ะ
เราควรที่จะอนุรักษ์ไว้ครับผมเพราะว่าเป็นการแสดงที่ร่วมสมัยและน่าสนใจอย่างยิ่งเลยครับและอีกอย่างหนึ่งอาจารย์เป็นท่านอาจารย์ที่ใจดีครับนอกจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้การสนับสนุนเรื่องกิจกรรมในมหาลัยแล้วยังช่วยส่งเสริมให้
ค่ะ
เด็กหารายได้
อืม
ครับผม
อืม
อีกด้วยครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเนาะท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นที่จบไปแล้วปัจจุบันและในอนาคตที่กำลังจะเข้ามายังไงศูนย์สังคีตศิลป์ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากที่มีการพัฒนามีการต่อยอดเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรม
ใช่ครับผม
เราจะให้เขาเข้าเลยนะคะ
เข้าเลยก็ได้
เข้าพร้อมพวกเราเลยนะคะ
<laughs> ได้ครับ
การแสดงพร้อมแล้วค่ะแล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็พร้อมที่จะรับชมแล้วเราจะรับชมกันไปต่อเนื่องกันเลยนะคะ 8 ชุด
ใช่ครับผม 8ชุดด้วยกัน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศูนย์วัฒนธรรมมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ไปค่ะ
4:30แล้ว 4 โมงครึ่ง